สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ พบพ้อกับเซียนเบิร์ด กับช่องสามเซียนหนองเบ็นครับ นี่ก็มาตีปลาหน้าดินนะครับเนาะ
เดี๋ยวมึงก็เอาไปมึงเอาบีจีมาคุยจักสองคันเด้อ
นี่ครับ ลงเบ็ดไว้
เอาบีจีมาเบิดก็ได้สามคัน
สิบกว่าขั้นเอามาจากขั้น
บีจีกูมีสามคันอยู่หั่น
เอามาอีกสามบ่ กับหน้ากองนะครับ กับบรรยากาศ ตึงหนาวตึงฝนลิ้น ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับเดี๋ยวมาติดตามกัน มาแล้วครับ นวลจันทร์ ปลานวลจันทร์นะครับเนาะปลาตัวแรกของเจ้านี่ครับ
อืม เว้ย
ครับ หน้ากล้องนะครับ เล่นเล่นอยู่
เออเออ
มาครับ มันจะยอมมัน
นี่
โดดออกไปอย่างไรวะ
มันสิลอยแล้วมันเมย์แล้ว
มาแล้วครับ ใส่หา กิโลหกกิโล
ตา
นะครับ หน้ากล้องนะ
เบิ่งไปนี่ฝีมือนี่ เจ็ดอีกแล้วเนี่ย
นี่ครับ หน้ากล้องออกขึ้นมา ติดตามกันต่อครับ เอาเอา มาแล้วครับ ปลาโดนะครับเนาะ นักกองกำลังเรียนอยู่ เขาฟัง <laughs> อยู่ปะ รุดปะ เบิ่งตัว บ่ติดหลอกปะ
ย้อน
มาแล้วครับ มาแล้ว ใส่
จับจับขึ้นมาเลย สองโล
สองโลสามโลนะครับเนาะ
สามโล
อาจจะดู ติดตาม กันต่อไปครับ